บทที่5เอวัมเมสุตังเอกังสะมะยะพักขะวาสเกสุวิหะรติกะปิละวัตถุสมิงมหาวิวณีมะหาตาภิกุสังเคนะสะทัทธิปัจจะมะตตหิพักพิกุสเตหิสัพเพวะหิวะอรหันเตะะะหิสัทสหิ จะโลกาธาตุนิเทวตาเยปุยนะสัตติปติตาโหติภารวันตังสัตทัศนายภิกขุสังขจะะโถโขจตุนังสุทธาวาสก,กายิกนังเทวนังเอตทะโหสิหยังโข ควาสังเกสุวิหะรติกปิละวัตถุสมิงมหาวะเนมหาตาพิกุสังเคนะสมิงปัญจะัมะเตนะหิพิกุสะเตหิสัพเพหิวะอรหันเตหิทะสหิจะโลกะทตุหิเทวตาเยพุยะเยนะสันิปติตาโหติพระคะ วันตังทัศนายะภิกุสังฆะจะยันนูนะมะยัมปิเยนะพคกวาเตนุปสังกมียามะอุปสังกมิตวะพะควันโตสันติเกปจเจก,กะคาถาพาเสยามิติอะโถโหตาเทวตัยเสะยะหาปินามะพาละวาปุริโส สมัติชิตาวาผะหังปะสาเยะปะสาละตังวาผะหังสมิเชยะเอวเมีวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตะละหิตาพักขวัตโตปุระโตปาตุระหังสุอะทะโหตาเทวตาพักขวัตตังอภิวาะ เทตวาเอกะมังตังพระสังสุเอกะมันตังที่ตาโขเอกาเทวตาพระขวโตสันติเกยีมังกะทางอภาสิมหาสะมโยตวะนสมินเทวากายาสะมะตาอาคตะมหาีมังธรรมสัมยังทักกิตาทิเยวะอะปะ ราชิตะสังติอะโธโขอะปะลาเทวตาพักวัตโตสันติเกอ,อิมังคาถังอะาสิจัตตะละพิกขาวูสมาทะหังสุจิตตังอัตตะโนกูชุกะมะกังสุสารถีวะเนธานะตานิคะเฮตะวาอิทธะิยะนิ ละขันติปัติตาติอโทโขอ,อปะลาเทวตาพระขาวโตสันติเกยงิงมังกระทงังอภาสิเชตวายิพลังเอตาวาปาลีขังอวยอินทะลีลังอัตจะมีมะมมีชาเตตะลันติสุทาวิมาลา จักกุมตาสุทันตาสูสสนาคาติอะโทโหอปะปาลาเทวตาพักวัตโตสันติเกอิมังคาทางอะาสิเยเกยจิพุทธังสารนังคาตาเสนาเตชะมิสสันติอะปายะภูมิปะหายะมานุสังเทหังเทวากายังปะลิปุเลสสันติ ต,ติอโทโขหพัวาพิขุอามันเตสิเยปุยะเยนะพิขเวททสะสุโลกะทาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัศนายะพิขุสังคฆจะเยปิเตพักเวอเหสุงอหงสุ อติตะมัททานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิพระขวันตานังเอตะปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอะเฮสุงเสยถาปิมะยะหันเอตะละหิเยปิเตภักขเวภักวิสันติอนา,าตะตมนทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธา เตสัมปิภควันตังเอตัปะ,ะมาเยวะเทวตาสันนิตะป,ะปิตาพระวัตสันติเยยะภาปิมยยะยะหันเอตัลหิอาจิกิสามีพักขเวเทวกายังนังนามานิกิตตยิศมีพักขเวเทวกายานัง นามานิเทสิสามิภักเเวเทวกายานังนามาิตังสุนายทะสาธุกังมาณะสิกะโทโโลทะภักขิสามิติเอวัมภักเตติโขเตพุทขุภักขวโตปัจจศโสสุภักขวาเอตะทะโวจักสิโลกามนุก,กัตสมมิ ยถามุม,มาตัสตสตาเยสิต,ตาสิลีคัมภะลังปะหิรตาสม,มาหิตาปุถุสีหาวะละวัสนีนาโลมาหัตถาพิกสัมพุนโนโอทาตามะนาสะสุทธาวิปะสัน,นะมะนาวิลาพิกยะโยปัจจจสะเตปัตะวาเวนะกัปปิ ละวัฏทะเวตะโตอะมันสติอะมันตะยิสัทธาสาวกเกสาละเนละเตเอวะกายะอภิกันตาเตวะวิชาณาถะพิกะปูเตจะอัตตะปะมะกะลุงสุตตะวาพุทธะส,สาละนังเตสัมปะปุตุละหุยานังอะ มนุษย์นันสัตสังอเปปีเกตสะตะทัตมัทธคุงสะหัดสังอตะทะสัตตลิงสะตังเอเกสะหาสานังอมะมนุษย์นะมัทธสุเอเปเกนันตะมัทธคุทิสะสัพพาภูพาอะหุงตัดจะสัพพังอิน,อนยายะวะ วัคคิตะวานาังจักขุมาตะโตอามันตะโยเะตะยิสัทธาสาวเกีสารณีละเตละเตเทวกายาอภพิกันตาเตวิชานาภะพิกโวเยโวหังกิตะยิสมิคิลาหิอนุปุสภโสตะสะหะ สายวยายะขาอุม,มากปิละวัฏะวาอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยายะสีโนมูทัมานาอาภิกามูพิกุนังสมิติงวานังชะสะหะสาหีมะวะตายะขานานัทวัฏีโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยายะสีโน โมทะมานาอภิกามุงพิกุนังสะมิติงวานังสาตาขีลาตะสะหัสายัขานานัตตะวัฏนิโนอิทีมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะส,สัิโนโมทะมานาอภิกามุงพิกุนังสะมิติงวานังอิเจเต,เต,เตสโภสภะสะหัสายัขานานัตตะวัฏนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสัสีโนโมทะมานาอาภิกามุงพิกุนังสามิติงวะนังเวสามิตาปัจจะตายักขานานตตะวัติโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสัสีโนโมทะมนานาอภิกามุงพิกุนางสามิติงวะนังกุมพิโลลาชะขะฮิโกวเวปุตรสะ นิเวสนังโพโยนะสะตะสะหัสสังยักขนังปะยิลุปาสิติกุมพิโลราชะขะอิกโกโสะปะคะสะมิติงวะนังพูริมันจะจะทิสังราชาทะตะรัถโปะสาสติคันธรรมพานังอาทิปติมหาราชายส,สัสสิโส ปุตตาปิสัตตะพระหวะอหินทะนามามะหังภะลาอิททิมันโตชุติมันโตว,วันณนะวันโตยายาสาีโนโมทะมาอะพิกามุงพิคุนางสะมิติงวะนังทิทัทกินันจะที่สังราชาเวลุฟะโหตับปะสาสติกุมมะพักขานางอาธิปติ มหาราชายาสาสิโสปุตตาปิสัชระหะโวอินทะนามามะหังพระลาอิทธิมันโตชุติบันโตว,วันนะวันโตยัสาสีโนโม,ม,มทะมานาอาภิกามูมพิกุนังสามิติงวานังปัจจิมะจะทิสังราชาวิรูปักโขปัสาสตินาคานัง อาทิปติมหาราชายายัสิโสปุตตปิสัตตาตัสสะพระหะวอินทะมาอินทนามามะหังพลาอิทิมัโตชุติมัโตว,วันนะวันโตยายัสสิโนโมทมานาอะพิกามุงพิกุนังจะมีติงว่านังปุตตะจจะทิสังราชากุเวโลตรปปะสาสติ ยักขานังอาทิปติมหาราชายายสยสัตส,ส,สิโสปุตตปิสัต,ตสภะโออินทะนามาภะหังระลาอิทธิบันโตชุติบันโตว,วันะวันโตยาญัสศิโนโมทะมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงว่านังปุลิมะธิสังทติรัตโถ ขะขิเนีนะว,วิลุฟะโกปัจฉิเมนะวิลูปะโขกุเวโลอุตตะลังทิสังจัตตาลาโลเตมหาราชาสัมันตาจลัลุจัตุโลทิสาทัตทัตทัตละมะมานาอัป ลักสุกับลังสุัปลังสุเวเนกะปิละวัดทะเวเตสังมายะอาวิโนสทาสาอาคูวิจจะวิกาสถามายากุเวนะสุเวนะนะสุวิภูจะวิทูโตสหาจัตทะโนกาเมเสถโจะกิน,นุคังถุนิ ขันสุจะปานาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตะเสโนจะคำพัมโพนาโพราชาชะโนสะโพอาคูปัจะสิโหเจวติติมะพาลูสุริยะ วัจจสาเอเตจันยาจะราชนโนคัมคันพัมพาพภพสสะหาลาจุภิโมทะมานาอาภิการมุงพิกขุนังสะมิติงว่นังอะถาคูนาพระสานาคาวิเวสลาสหาตัตฉะกากรมพระรักะ ตะลาละอาคูปายยาคาสหปัญญาภิยามูนาทะตระลัทธาจะอาคูนาคายาศาสีโนเอลาวัโนมหาลนาโคโสปา,าคะสะมิติงวะหนังเยนาคะลาเชสหาสาหะติทิพาธิชาปัก,กิิวิสุทธะจักขู เวหายสาวเตวณะะมัชปัตตาจิตตลาสุปันนาอิติเตสนามังอัพยันตะอา,านานาลาชานมาสิสุปันนโตมเขมะมะกะสิพุทโธสนะสันนาหิวาจาิอุปวะหยันตานาคาสุปันนา สารานางสารณะมะมะกังสุคุทงังชิตาวะชิละหันเถนะสุสะมุทังอะสุลาสิตาพระตะโลวาสวัสเต,เตอิทธิมันโตยะสัสิโนกาลันกาละกัญชามหาพิสมาอะสุลาธานะเวคะสา เปปจิตติสุจิตติจะปะหาลาโะณุกีสหสตัตตจะพระริปุตานังสัพเพเวโลจะนามากาสันยะหิตะวาพระลิงเสนังและหงพัทะมุปพระมุงสมโยธานิพัติ ทัตทันเตภิกุนางสมิติงวะนางอาโปจะเทวาปะละวีจะเตโชวาอยู่ตะทาขมุมวารุนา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 เทวาโสโมสะจะยะสะสาสหะเมตากลุนากายิกา อาคูเทวายะสัตสีโนเททะเิสเตสะทะสะทากายาสัพเพนานัตตะวนิโน,โนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยยะสัตสีโนโมทนัะมานะอภิกามุงพิขูนังสามิติวานังเวณทูจะเทวาสะลีจะอสมาจะทุเวยะม,มาจันทสุป,ปนิสาเทวาจันทมาคู ปุรกขิตาสุริยสูปมิสาเทวาสุริยาสุริยะมาคูปุรกขิตานาขันตานิปุรกขิตาวาอาคูมันทะวะลาหากาวะสูนังวาสะโวเสพโลสะโกปะคาปุริทธโมไอทูดิทะโท เสตทะสะทากายะสเพณะนัตตะวัตอินโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยาสสีโนโมทะมานาอภิกามุูพิคูนังสามิติงวะนังอัทาคูสะหะคูเฮวาชะละมัคขิสิขาลิวะอลิทากาจะโลชาจะอุปมะมาปุพภนิพาสิโน วาลุนาสหธรรมมาจะอัดจุตาจะอนเนชากาสุเลยะจุลุจิลาอาคูอาคูวาสะวะเมสิโนทะเสเตทะสะทากายาสเพนัตตะวัณมินูอิที่มันโตชุ ติมันโตว,วันนะวันโตยยตสะสัชโนมโมทะมาณนะ์อภิกามมภีขุนนะังสม,มิติงวะนะสัมมาณมห,หาสัมมาณุสามนุสัตตมาขิธาปทูสิกาอาคูอาคูมะโนปทูสิกาอะฐาคูหะระยูเทวา เยยโลหิตะวาสีโนปราคามหาปะราคาอาคูเทวะยะสัจสิโนเททะเ,เตเิทะสัทากายาสัพเพนัะตตวัตมิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยยะสัสีโนโมูทามานาอาภิกามงพภิกขุนังสาม,มิติงวะนังสุกกากลุกมหาอะลุณา อาคูเวสนาสาสหาอาธาตะคะยะหาปามูขาอาคูเทวาวจังข,ขะนาสัพธามัตตาหาละคะชามิสกากจะยะัสะสิน,นูทะนายังอาคาปะชุนาโ,โนโยทิสาอาภิวันสติ ทศเสเตทศสะทากายาสพเพนัทัตวัมิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยสัสสีโนโมทมานาอาภิกกามุงภิกขุนางสามิติงวานังเขมิยาตุสิตายามาทันทะกายะสสิโนสพิตกาละมะเสถาโชตินามาจะอาสว่า นิมะมาละ,ละนะละติโนอาหูอะถาคูปะละนิมิตาทเสเติทสถากายาสเพนานัตตะวันนิโนยิทิมาโตชุติมตว,วันนะวันโตยายาสสิโนโมูทะมานาอภิกามพุพิคุนังสามิติวะนังสัพเิ เทตเิเทวนิกายาสเพนตตะวนิโนนามัตวะเยนะอาคันฉุเยยันเจสทิสาสะหะปะวุฒชามักขีลังโอขติมามหาสวังทักขโมขะตะลังนาคังจันทวังจันทังวะอะสิตาติตังสุพระหะมา ละมันโตจะตะตาอิทธิมาโตสหสันนังกุมาโรสันติสะโสจสะโสปะคาสะมิติงวะนังสหัสสะพะละหะมะโลกาังมหาละพะะระหะมามิติภะทติอุปปันโมชุติมันโตภักสะมากา โยยายัสสิโสทสิตะถะอิสะลาอาคูปัจเจกะวะสะวัตติโนเตสัจจะมัชโตอาคาหาลิโตปะลิวะวาลิโตเตจะสัพเะอะภิกัตเตสันเทเทวสัพพะะหะมะก มะละเีนาอะภิกามมิปัสะกันหาสะมันทิยังอิทะคันนะหะทะพันทะทะลาเคนะพันทะมัตถุวูสะมันตาปะริวีวาลีทะมะโวโมมุจจิตะทาโวโถโกจินังอิติ ทันทะมะหาเสโนกันนะหาเสีังอะปียะอปะปิสยิปาาปานินาตะละมะหัจจะสะลังกะกันตะวานังปีระวังยาถาปาวุสโกมีโคทะนัยโตสะวิชุโกตทาโสุด ปัจจุทาวิติสังกุทโทอาสยังวะสีตันจะสัพพังอภินยายะวะวัขขดขิตะวานาจักคุม,มาตะโตอามันตะยิสัทธาสาวะเกสาลรนีละเตมาละสีนาอภิกันตาเตวิชาณาทะพิกาว ต,ต,ติตะอาตาปะมะกะลุงสะตะวาพุทธทะสะสารนังปีตาละเคหิปักามูเนสันโลมปิอันชะยุงสัพเพวิชาวิชิตะสังคามาพายาติตาสยาสิโนโมทันติสหปูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติสาธุ